ไลฟ์สดดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยก็มาเจอกับนุ้ยคนสวยอีกแล้วนะคะ เราเป็นคนไทยเนี่ยต้องรู้จักแบ่งปัน ต้องรู้จักมีน้ำใจนะคะ นี่ค่ะทุกคน ทุกคนเห็นคุณน้าคนนี้ไหมคะ คุณน้าคนนี้เขาหิวมากเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นละค่ะ ทานให้อร่อยนะคะคุณน้า ทุกคนคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
เออคุณ
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันยังไม่ได้ปิดกล้องเลย ทุกคนคะ พอดีว่าคุณน้าท่านนี้เขาหิวน้ำอะค่ะ เดี๋ยวนุ้ยเนี่ยขอตัวไปหยิบน้ำให้คุณน้าเขาก่อนนะคะ นี่ค่ะคุณน้า รับเอาไว้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ คุณน้าคะ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ คุณน้าคะ ทานข้าวให้อร่อยนะคะ ทุกคนคะสำหรับวันนี้เนี่ยพอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย
อะไรของนางเนี่ย เด็กสมัยนี้นี่ชอบสร้างภาพจริงๆเลย
น้องคะ น้องคะ เร็วๆหน่อยสิ
ค่ะคุณผู้หญิง
มีใครได้บอกเธอเกี่ยวกับงานในโซเชียลของฉันหรือยัง เพจของฉันเนี่ยชื่อว่า New Time ยังไงเธอก็ไปดูรีวิวร้านนี้ในเพจฉันได้นะ ฉันขอตัวก่อนละ
เออคุณผู้หญิงคะ ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณจ่ายค่าอาหารหรือยังคะ
อะไรนะ
ไม่ทราบว่าคุณจ่ายค่าอาหารหรือยังคะ
นี่เธอคงไม่รู้สินะว่าฉันเนี่ยเป็นใคร
ขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้จักคุณค่ะ
นี่เธอคงไม่มีโทรศัพท์ใช้สินะถึงไม่รู้จักฉัน
คุณพูดว่าอะไรนะคะ
พอ ฉันไม่อยากคุยกับแกละ แกไปเรียกเจ้าของร้านแกมาไป
เอ่อ
อะ แล้วฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ ฉันเนี่ยชื่อนุ้ย เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง
เอ่อคือตอนนี้เจ้าของร้านไม่ได้อยู่ในร้านค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงไม่ได้พกเงินสดมา คุณผู้หญิงสามารถโทรหาเพื่อนหรือว่าโทรหาใครก็ได้ให้มาจ่ายเงินให้ก็ได้นะคะ
No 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 จ้ะ แกเนี่ย ยังไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันกำลังจะสื่ออ่ะ เรื่องเงินเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเงินของฉันเนี่ย มันมีเหลือเฟือจ้ะ อีบ้า
ค่ะ งั้นคุณผู้หญิงสะดวกโอนหรือว่าจ่ายเป็นเงินสดดีคะ
นี่ไง แกเนี่ยฟังภาษาคนไม่เข้าใจหรอ แกฟังฉันให้ดีๆนะ ฉันเนี่ยมีผู้ติดตามเยอะมาก ฉันอุตส่าห์มารีวิวร้านนี้ให้แกฟรีๆ แกยังกล้ามาเก็บเงินฉันอีกเหรอ ไปแกไปเรียกเจ้าของร้านแกมาได้ละไป รำคาญ
คุณคะ ฉันไม่รู้หรอกนะคะว่าผู้ติดตามของคุณเนี่ยจะเยอะขนาดไหน แต่ทางร้านของเรากินแล้วต้องจ่ายค่ะ
พอ ฉันไม่อยากคุยกับแกละ ไปเรียกเจ้าของร้านแกมาได้ละ ไปสิ
ค่ะ
เลวจริงๆเลย
คุณคะ อย่างที่ฉันเคยบอกคุณไป ฉันโทรหาเจ้าของร้านแล้วค่ะ แต่เจ้าของร้านไม่รับสาย ยังไง คุณช่วยจ่ายค่าอาหารส่วนนี้ด้วยนะคะ อย่าทำให้ฉันต้องลำบากใจเลย
ฉันไม่มีวันจ่ายค่าอาหารจานนี้หรอกนะ แกดูนี่สิ แกเห็นนี่ไหม เส้นผม ยังไงฉันก็ไม่จ่าย
ไม่จริงนะคะ ตอนที่ฉันมาเสิร์ฟ ฉันเช็คดีแล้วนะคะ แล้วอีกอย่าง คุณก็กินเกือบหมดแล้ว ถ้าเกิดว่ามันมีเส้นผมอยู่ในจานจริงๆ คุณก็ต้องแจ้งเราก่อนสิคะ
ก็ไม่รู้สิ แต่ที่แน่ๆเนี่ย เอฟ ซี ของฉันเขาต้องรู้เรื่องนี้ ทุกคนคะ ดูดูร้านนี้สิคะเนี่ย นี่ร้านเนี้ยมีเส้นผมอยู่ในข้าวผัดอะค่ะทุกคน
ไม่จริงนะคะ ฉันเช็คดีแล้วนะคะ มันไม่มีจริงๆค่ะ
แกคิดว่า เอฟ ซี ของฉันเนี่ยจะเชื่อแก หรือว่าเชื่อฉันมากกว่ากันละจ๊ะ
คุณผู้หญิงคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ ฉันขอแล้วค่ะคุณผู้หญิง ฟังฉันก่อน
ขอเหรอ ได้ ฉันจะทำให้แกแล้วก็ร้านเนี่ยจมดินไปเลย
คุณผู้หญิงคะ ฉันขอร้องแล้วค่ะ ฟังฉันก่อน
ทุกคนคะ ทุกคนช่วยฉันด้วยค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังถูกทำร้ายอะค่ะทุกคน คือผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ค่ะทุกคน
อย่าค่ะคุณผู้หญิง
ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นบ้าไปแล้วอะค่ะ คือเขากำลังจะทำร้ายฉันนะคะทุกคน ทุกคนต้องช่วยฉันด้วยนะคะ โอ๊ย โอ๊ย ทุกคนคะ โอ๊ย โอ๊ย ผู้หญิงคนนี้เขาดึงผมฉันนะคะทุกคน ฉัน ฉันเจ็บมากเลยอะค่ะ ทุกคนต้องช่วยฉันด้วยนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาดึงผมฉันนะคะ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บจังเลยอะค่ะ คุณคะอย่าทำฉันเลยนะคะฉันกลัวแล้วค่ะคุณคะอย่าทำฉันเลยนะคะโอ๊ย คุณคะคุณอย่าเตะฉันเลยนะคะฉันขอร้องค่ะฉันเจ็บไปหมดแล้วค่ะคุณอย่าทำฉันเลยนะคะ ทุกคนคะช่วยฉันด้วยนะคะช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้ฉันด้วยนะคะฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะช่วยฉันด้วยนะคะทุกคน
คุณผู้หญิงคะ อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ ฉันขอละค่ะ
ทุกคนคะทุกคนต้องช่วยฉันด้วยนะคะฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะค่ะ ฉันกลัวจริงๆค่ะคุณคุณอย่าทำฉันเลยนะคะทุกคนคะทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้ฉันหน่อยนะคะช่วยฉันด้วยนะคะ ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันเนี่ยจะทำให้แก แล้วก็ร้านเนี้ย จมดินไปเลย
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
โอ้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  นี่ นี่แกจะร้องไห้เหรอเนี่ยโอ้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 ไม่ร้องนะจ๊ะไม่ร้องไม่ร้อง โอ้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 ไม่ร้องนะจ๊ะ สมน้ำหน้า ใครใช้ให้แกเนี่ยมากวนตีนฉันเองล่ะ
อัน
คุณตี
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันมีหลักฐาน ฉันถ่ายเก็บไว้หมดละ
หยุดนะนี่ แกทำอะไรเนี่ยอย่าถ่ายนะ
แกจะปิดหน้าตัวเองทำไมฮะ นางอินฟลูเอนเซอร์จอมหลอกลวง ฉันตามจับแกมานานละ แกทำให้ร้านฉันเสียหายไปหลายสาขาเลย คราวเนี้ย ฉันจับได้คาหนังคาเขาสักที
ฉันบอกให้แกหยุดถ่ายไงฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ไม่ได้ทำอะไรผิดงั้นเหรอ หลักฐานคาตาขนาดเนี้ย แกยังปฏิเสธอีกเหรอฮะ
แกหยุดถ่ายฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ฉันบอกให้แกหยุดแกก็ต้องหยุด
อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอย่างแก อนาคตดับแน่ อัน เรียกตำรวจเร็ว
ค่ะคุณตี